ละกิ่งไปมาดวงจิตเพ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ให้การติดตามรับชมรับฟังนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับมหาแหม่งนะครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องราวบรรยากาศนะครับผมเกี่ยวกับท้องไร่ปลายนา นะครับผมมา เว้าสู่พี่น้องเราฟังอีกเช่นเคยคือเก่านะครับผมวันนี้จะมาในเรื่องราวของอะไรนะครับผมก็ จากบรรยากาศนะครับเนาะ รับชมที่บรรยากาศสังเกตว่าวันนี้นะครับผมเป็นวันที่หนาวมีความหนาวเย็นนะครับผมกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผม ความหนาวเย็นกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วทำให้ตอนนี้มีสภาพของน้ำค้างนะครับผมลงในแปลงนาค่อนข้างเยอะ นะฮะค่อนข้างเยอะมากเลยสังเกตนะครับผมนี่ตอนนี้ที่ปลายใบข้าวนะครับผมหรือที่เรามองเห็นอยู่นะครับผมก็ขาวนี่คือเป็นน้ำค้างนะครับผมตอนนี้มีความเย็นความชื้นค่อนข้างเยอะความชื้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสัมผัสที่ผิวตอนนี้นะครับผมก็ ทีนี้ในเรื่องของความชื้นกับท้องไร่ปลายนาอย่างที่ผมเคยเล่าไปในหนึ่งคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับว่า มันจะส่งผลตามมาก็คือในเรื่องของ เชื้อโรคเชื้อรานะครับผมที่จะมาเข้าทำลายพืชที่เราปลูก นะครับดังนั้นตอนนี้ที่ผมเป็นห่วงและน่ากังวลก็คือนะครับผมก็ อยากให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับผมผู้เฮ็ดไร่ไถนานะครับผมบ่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางหรือภาคใต้นะครับหรือภาคใดก็ตามนะครับผมที่ มีข้าวนะครับผมเนาะที่ผลิตข้าวนะครับตอนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำค้างนะครับผมน้ำค้างที่ลงมากระแทกเข่านะครับผมปลายใบนะครับผมดังนั้น มันจะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อราหรือเชื้อโรคต่างๆนะครับผมได้นะครับผมดังนั้น ผู้ใดที่เฮ็ดนาเนาะนะครับผมให้ระมัดระวังให้เดินตรวจแปลงนะครับผมถ้าเจออาการใบไหม้ใบจุดใบขีดนะครับผมหรืออย่างที่ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมเนาะเนี่ยฮะตรงมีใบไหม้ใบจุดใบขีดนะครับผมในแปลงอย่างนี้นะครับผม ให้ทำการ ฉีดสารหรือทำอะไรก็ตามนะฮะที่ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหรือเชื้อราพวกนี้เข้าทำลายในพืชได้นะครับนะสิ่งที่ตอนนี้ถามว่าในมุมของเคมีนะครับผมก็ต้องใช้เคมีนั่นแหละครับนะครับเพื่อที่จะเป็นการหยุดและยับยั้งให้ได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนท่านอื่นที่มีวิธีการใดๆนะครับผู้ใดที่มีวิธีการใดๆที่นอกเหนือจากการใช้เคมีในการป้องกันและกำจัดนะครับผมก็เอามา แชร์กันได้มาแนะนำกันได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่พ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านเราที่เฮ็ดไร่ไถนาอยู่ตอนนี้นะครับผมเนาะดังนั้นใครที่มีวิธีการใดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการฉีดไล่น้ำค้างหรือการฉีดพ่นสารต่างๆที่ได้ผลดีนะครับผมเนาะตอนนี้เราเอามาคุยกันนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้แชร์กันและได้ให้พ่อพี่น้องเราได้ผลผลิตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมเนาะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศของแปลงนี้ก่อนนะครับว่านอกเหนือจากเชื้อรานะครับผมนอกเหนือจาก น้ำค้างแล้วนะครับในแปลงนี้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอีกนะครับผมเนาะเรื่องต่อมาก็คือ ตอนนี้มีน้ำค้างนะแต่พอสายมาเป็นไงฮะแดดร้อนแดดร้อนค่อนข้างมากนะครับเมื่ออุณหภูมิเหวี่ยงจัดขนาดนี้นะสิ่งที่น่าเป็นห่วงและที่น่าตามมาอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวเพลี้ยนะครับ ตัวเพลี้ยเนี่ยนะครับหรือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยครับผมที่ลงทำลายในนาข้าวนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนมันอบอ้าวช่วงกลางวันแล้วฮะหรือ สภาพอากาศที่มันค่อนข้างที่จะอุ่นขึ้นมาเนี่ย มันจะมีในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมเข้ามาวางไข่เข้ามาแพร่ขยายพันธุ์ในแปลงนาข้าวที่กำลังเริ่มจะ ท้องหรือออกผลผลิตนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนี่ถือว่าเป็นโรคถือว่าเป็นแมลงศัตรูที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะนะฮะเข้ามาปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยฮะถ้ามีการป้องกันไม่ทันหรือมีการกำจัดไม่ทันนะฮะทำให้ข้าวนั้นเสียหายยุบแดงและก็ผลผลิตร่วงเสียหายไปเลยนะครับอันนี้คือน่ากลัวจริงๆนะครับดังนั้น สิ่งที่ผมพามาเมื่อนี้นะครับผม ให้ เป็นการเตือนแล้วกันนะครับเนาะเป็นสัญญาณเตือนว่าให้ทุกคนหมั่นขยันตรวจแปลงนะครับผมแหวกดูตรงไหนที่มีความเสี่ยงนะครับตรงไหนที่เขางามๆนะครับผมให้ไปเดินไปแหวกดูถ้ามันมีตัวนะครับผมให้ทำการฉีดป้องกันและกำจัดทันทีนะครับผมเนาะอย่าชะล่าใจครับผม1ตัว2ตัว3ตัวที่เราเจอและที่เราไม่เจออีกไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่พันตัวนะครับผมดังนั้นนะครับอย่าชะล่าใจให้ทุกคนนั้นทำการฉีดพ่นป้องกันและกำจัดโดยทันทีนะครับผมเนาะวันนี้ก็เลยนะครับผมเอาบรรยากาศตรงนี้มานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าเป็นห่วงอยู่น่ากังวลอยู่ก็คือในเรื่องของหนอนเนาะนะฮะหนอนกอข้าวเนาะหรือหนอนกินไส้บ้านทางชาวบ้านบางที่นะครับผมบางที่เอิ้นว่าหนอนกินไส้นะฮะหรือหนอนกอข้าวนั่นแหละครับผมก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ เราก็สามารถฉีดพ่นป้องกันและกำจัดไปพร้อมกับ พวกกลุ่มของเชื้อราหรือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้เลยนะครับผมเนาะนอกจากหนอนกอข้าวแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่เห็นก็คือหนอนม้วนใบนะฮะตอนนี้ก็ยังเห็นให้เห็นเยอะอยู่นะฮะซึ่งหนอนม้วนใบโดยปกติแล้วนะครับผมอากาศร้อนๆอบอ้าวจะ ค่อนข้างที่จะขยายพันธุ์ได้หลายค่อนข้างที่จะพบเจอหลายนะครับแต่ในแปลงนี้นะครับผมก็ถามว่าเจอไหมก็เจอนะแต่ ก็ไม่ได้เยอะมากจนเป็นที่น่ากังวลนะครับผมดังนั้นก็วันนี้ ให้สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงก็คืออยากให้ทุกคนหมั่นขยันตรวจแปลงนาข้าวของตัวเองนะครับผมถ้าเจอตัวไหนอย่าชะล่าใจนะครับผมเนาะให้ทำการฉีดพ่นป้องกันและกำจัดโดยทันทีนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาชมบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็ขอบรรยากาศลาไปกับบรรยากาศภาพ ของท้องไร่ท้องนาพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังนะครับผมเนาะวันหน้ามีบรรยากาศดีๆยังไงเดี๋ยวจะนำพาให้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมหาแหม่งขอบคุณและสวัสดีครับ